สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ครับ
ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มไม่สวยเลย ที่บุรีรัมย์
ครับ
เรานี่ลูกหลานใคร หลายหลายคนนี่สงสัยเลย
ลูกวังวิเศษหลานแสงหิรัญครับ
ต้องบอกว่าสายเลือดนักมวยนี่มาเต็มเลย
ครับ
ที่บุรีรัมย์วันนั้นนี่โชว์ไว้ได้สวยเลย
ครับ
ราคาก่อนชกนี่เป็นรองเยอะเลย ขึ้นไปนี่ต้องบอกว่า ลูกเกี่ยวขาลูกจับช่วงนี่ สอนใครสอนมาเนี่ย
ดูพวกพี่ๆที่เก่งๆครับ
ก็ศึกษา
ใช่ครับ
ใน YouTube เนี่ยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็มาเรียนรู้เอาก็ถือว่าเป็นลูกทีเด็ดเลย
ครับ ครับ
รอบนี้เจอใครน้อง
เจอไฟป่าเจ้าพัทลียาครับ
ไฟป่านี่ต้องบอกว่าลูกหนัก ลูกแข้งซ้ายลูกอะไรนี่เยอะเลย ได้ดูไหมได้ดูเทปไหม
ดูครับดูครับศึกษาตลอดครับ
มวยเดินมวยบู๊เลย แล้วเรามวยสไตล์ไหนอะฝีมือ
ใช่ครับ ก็ฝีมือครับ
ครบเครื่อง
ใช่
ยังไงบ้างเจอไฟป่ากังวลอะไรไหม
ก็ไม่ครับ
ไม่กังวลอะไร
ใช่ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่น้องเจอไฟป่า
509ครับ
109 109นี่ต้องคุมเยอะไหม
ใช่ ไม่
ก็สบายสบาย
<laughs> ใช่สบายๆครับ
วันนี้วันอังคารแล้วชกวันไหน
ชกวันเสาร์ครับ
รายการ PPTV
ใช่ครับ
ที่ลุมพินี
ครับ
ต้องบอกว่า กี่กิโลได้ ตอนนี้คุมอยู่
ก็4 กิโลได้ครับ
สบายสบายอากาศอย่างนี้สบายสบายเลย
ใช่ ครับ
เราอายุเท่าไหร่แล้วน้อง
16แล้วครับจะ 17แล้ว
16 16 17แล้ว เป็นคนจังหวัด
ครับ ตรังครับ
ก็ต้องบอกว่าหลานแสงอีรันก็ลูกวังวิเศษนี่ก็มาจากจังหวัดตรังอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ฝากแฟนคลับชาวตรังหน่อยไฟนี้
ครับ ฝากชมฝากเชียร์ผมด้วยครับ ผมทำให้เต็มที่ครับ
ชนะต่อเนื่องนะ
ใช่
นี่ครับเสียงของเจ้าวันวิเศษ
<laughs> ครับ
ลูก
ครับ ครับ
ครับ ส.เดชะพันธ์ครับนะ